ครูคือผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ถ่ายทอดวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต งานของครู ช่วยหล่อหลอมอนาคตของสังคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างครู เพื่อให้ครูสร้างคนไปสู่อนาคต ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัท Singha Corporation จำกัด